สวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Leadership and HR Insights กับซีรีส์พิเศษของเรา เคล็ดลับสื่อสารอย่างไรให้เป็นผู้นำนะครับ ใน episode ที่แล้วแล้วมาเราได้คุยกันถึงทักษะสำคัญสำคัญของผู้นำไปหลายอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพลังของการสื่อสารโดยรวมการฟังอย่างตั้งใจ หรือแม้แต่ภาษากายที่ทรงพลัง สำหรับวันนี้ครับเราจะมาเจาะลึกกันในอีกหนึ่งเครื่องมือที่ผมคิดว่ามันทรงอานุภาพมากๆสำหรับผู้นำทุกคนเลยครับ นั่นก็คือ ศิลปะแห่งการเล่าเรื่องนั่นเองครับ ท่านผู้ฟังครับเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมคำพูดของผู้นำบางคนถึงได้กินใจเราจังเลย ทั้งที่บางทีเนื้อหาก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดูธรรมดาธรรมดานะครับ แต่พอเขาเล่าออกมาเป็นเรื่องราวแล้วเนี่ยมันกลับทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ มันสามารถสร้างแรงบันดาลใจหรือทำให้เราจดจำสาระสำคัญนั้นได้ไม่ลืมเลย หนึ่งในคำตอบนั้นก็คือ พวกเขาเหล่านั้นเชี่ยวชาญในการเล่าเรื่องนี่แหละครับ
ก่อนที่จะฟังกันต่อ อย่าลืมให้กำลังใจผู้เรา และไม่พลาดสาระดีๆ จาก Leadership at HR Insights โดยการกด subscribe กดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะครับ
การเล่าเรื่องเนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่การพูดเก่งนะครับ มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ที่ผู้นำสามารถใช้เพื่อดึงดูดผู้ฟัง สร้างแรงบันดาลใจ และสร้างผลกระทบที่มันยั่งยืนได้จริง ๆ ครับ เรื่องราวดีๆเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษในการเชื่อมโยงกับผู้คนในระดับอารมณ์ทำให้ข้อความที่เราต้องการจะสื่อมันน่าจดจำและโน้มน้าวใจได้มากขึ้นเยอะเลยครับ แล้วทำไมการเล่าเรื่องมันถึงทรงพลังขนาดนั้นล่ะครับ มันมีคำอธิบายที่น่าสนใจจากหลายแง่มุมเลยนะครับ อย่างในทางประสาทวิทยาเนี่ยมีงานวิจัยที่ชี้ว่า เมื่อเราฟังเรื่องราว สมองของเราจะหลั่งสารที่เรียกว่าออกซิโตซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความผูกพัน ความไว้วางใจ และความเห็นอกเห็นใจ ทำให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับผู้เล่ามากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของเซลล์กระจกเงาในสมองของเรา ที่จะทำงานเมื่อเราเห็นหรือฟังใครทำอะไรบางอย่างทำให้เรารู้สึกเหมือนเราได้เข้าไปอยู่ในประสบการณ์นั้นด้วยตัวเองเลยครับ มันจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่เรื่องราวจะสามารถกระตุ้นอารมณ์ร่วมของเราได้เป็นอย่างดี อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องราวมันน่าจดจำมากกว่าข้อเท็จจริง หรือตัวเลขเปล่าๆ เยอะเลยครับ คุณลองนึกดูนะครับว่า ระหว่างการที่เราต้องนั่งฟังข้อมูลสถิติที่มันยาวเหยียด กับการที่เราได้ฟังเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่เขาสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ หรือสร้างความสำเร็จขึ้นมาได้ด้วยข้อมูลเหล่านั้น แบบไหนที่เราจะจำได้ดีกว่ากัน คำตอบมันก็ชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมครับ เรื่องราวมันฝังเข้าไปในความทรงจำระยะยาวของเราได้ดีกว่าเยอะเลยครับ แล้วการเล่าเรื่องมันยังช่วยในเรื่องของการโน้มน้าวใจ และสร้างอิทธิพลได้อย่างแยบยลด้วยนะครับ บางครั้งการที่เราจะสื่อสารเรื่องที่มันอาจจะดูขัดแย้ง หรืออาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่คนอาจจะยังไม่ค่อยเห็นด้วยเนี่ย การใช้เรื่องเล่ามันสามารถช่วยลดกำแพงการต่อต้านในใจของผู้ฟังได้ดีกว่าการที่เราจะพูดออกไปตรงๆ หรือใช้เหตุผลหนักๆเพียงอย่างเดียวซะอีกครับ เพราะเรื่องราวมันเข้าถึงหัวใจก่อนที่จะไปถึงหัวสมองนั่นเองครับ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะเป็นนักเล่าเรื่องที่เชี่ยวชาญได้อย่างไรล่ะครับ การจะเป็นนักเล่าเรื่องที่เก่งได้เนี่ยมันก็มีองค์ประกอบสำคัญที่เราต้องใส่ใจและฝึกฝนครับ อย่างแรกเลยและผมคิดว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือ เราต้องเริ่มต้นด้วยการระบุข้อความสำคัญที่เราต้องการจะสื่อออกไปให้ชัดเจนครับ ก่อนที่เราจะเริ่มคิดว่าจะเล่าอะไรยังไง ลองถามตัวเองดูก่อนว่า อะไรคือแก่นแท้ของเรื่องนี้กันแน่ เราอยากให้ผู้ฟังเขาได้อะไรกลับไปจากเรื่องนี้ คุณธรรมของเรื่องราวของเราคืออะไร เมื่อคุณรู้ข้อความหลักของคุณแล้วเนี่ย การสร้างเรื่องราวมันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยครับ มันเหมือนกับการที่เรามีเข็มทิศนำทางนั่นแหละครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นผู้นำที่ต้องการจะปลูกฝังค่านิยมเรื่อง ความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคในทีมของคุณ คุณอาจจะเล่าเรื่องราวของโครงการในอดีตที่มันเคยล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า แต่ทีมงานก็ไม่ยอมแพ้ พยายามหาทางแก้ไข เรียนรู้จากความผิดพลาด จนในที่สุดก็สามารถพลิกกลับมาประสบความสำเร็จได้อย่างงดงาม ข้อความสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ แม้ว่าเราจะล้มเหลว แต่ถ้าเราไม่หยุดพยายามและเรียนรู้จากมัน เราก็ยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เสมอครับ หรือถ้าคุณอยากจะสื่อสารเรื่องของความสำคัญของการทำงานเป็นทีม คุณก็อาจจะเล่าเรื่องที่ทีมเล็กๆ หลาย ๆ ทีม ต้องมารวมพลังกันเพื่อแก้ปัญหาใหญ่ ที่ทีมเดียวทำไม่สำเร็จ ข้อความสำคัญก็คือ พลังของทีมนั้นยิ่งใหญ่กว่าผลรวมของแต่ละคนนั่นเองครับ เมื่อเรามีข้อความสำคัญที่ชัดเจนแล้ว ต่อมาก็คือการสร้างการเปิดเรื่องที่น่าสนใจ ที่มันสามารถดึงดูดความสนใจของผู้ฟังได้ทันทีครับ การเริ่มต้นที่ดีเนี่ยมันมีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะครับ ลองใช้คำพูดหรือภาพที่มันสดใส มีชีวิตชีวา เพื่อวาดภาพในใจของผู้ฟัง แนะนำตัวละครของคุณ หรือสถานการณ์ที่มันน่าสนใจดูครับ อย่าเริ่มแบบทื่อๆครับ ลองคิดดูว่าจะเปิดยังไงให้คนฟังรู้สึกว่า เอ๊ะ เรื่องนี้น่าสนใจต้องฟังต่อซะแล้ว เช่นแทนที่เราจะเริ่มว่า วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง X ลองเปลี่ยนเป็น ผมจำได้ดีเลยครับ วันนั้นเป็นวันที่ฝนตกหนักมาก แล้วทีมของเราก็กำลังเผชิญกับปัญหาที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออกเลย หรือมีใครเคยรู้สึกเหมือนกำลังจะยอมแพ้บ้างไหมครับ ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะแชร์ให้ฟังในวันนี้ ซึ่งมันเปลี่ยนมุมมองของผมไปตลอดกาล หรืออาจจะเริ่มต้นด้วยคำถามที่กระตุ้นความคิด หรือสถิติที่น่าประหลาดใจก็ได้ครับ
จากนั้นก็ต้องใช้ภาษาและภาพที่สดใส เพื่อวาดภาพในใจของผู้ฟังครับ พยายามใช้คำที่มันสื่อถึงประสาทสัมผัสทั้ง 5 ให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นภาพ เสียง กลิ่น รส หรือสัมผัส เพื่อให้ผู้ฟังเขารู้สึกเหมือนได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริง ๆ ครับ ตัวอย่างเช่น แทนที่เราจะบอกว่ามันเป็นโครงการที่ยากมาก ลองบรรยายดูว่า พวกเรานั่งทำงานกันจนดึกดื่น ท่ามกลางกองแก้วกาแฟที่เย็นชืด แล้วก็กระดาษที่ขยำทิ้งเกลื่อนโต๊ะ แข่งกับเส้นตายที่มันดูเหมือนจะไม่มีวันไปถึง แสงไฟจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่สลัวสลัวๆเนี่ยเป็นเพื่อนเพียงอย่างเดียวในห้องที่มันเงียบสงัด มีแต่เสียงคีย์บอร์ดที่ดังแข่งกับเสียงหัวใจที่มันเต้นระรัวด้วยความกังวล เห็นไหมครับ ว่ามันเห็นภาพและรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดมากกว่ากันเยอะเลย แล้วก็อย่าลืมแนะนำตัวละครและกำหนดฉากให้มันชัดเจนด้วยนะครับ การมีตัวละครที่ผู้ฟังเขารู้สึกเชื่อมโยงได้ หรืออย่างน้อยก็เข้าใจได้ และฉากที่มันเห็นภาพ จะทำให้เรื่องราวของคุณมันน่าติดตามมากขึ้นเยอะเลยครับ ตัวละครไม่จำเป็นต้องเป็นคนเสมอไปนะครับ อาจจะเป็นทีม เป็นบริษัท หรือแม้แต่เป็นผลิตภัณฑ์ก็ได้ แต่การใส่ความเป็นมนุษย์เข้าไปมันจะช่วยได้มากครับ ฉากก็ไม่ใช่แค่สถานที่นะครับ แต่ยังรวมถึงช่วงเวลา บรรยากาศ หรือบริบททางสังคมในตอนนั้นด้วย ตัวอย่างเช่น ในทีมของเราตอนนั้นนะครับ มีน้องคนหนึ่งชื่อ A ครับ เป็นเด็กจบใหม่ไฟแรงมาก แต่ก็ยังขาดประสบการณ์อยู่บ้าง และมักจะตั้งคำถามที่บางทีก็ทำให้พวกเราต้องกลับมาคิดทบทวนอะไรใหม่ ๆ เสมอ หรือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่โรงงานของเราที่ต่างจังหวัดครับ เป็นโรงงานที่ค่อนข้างเก่าแก่ แล้วก็อยู่คู่กับชุมชนแถวนั้นมานานมากแล้ว ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทุกคนต่างก็กังวลเรื่องอนาคตของตัวเอง ขณะที่คุณกำลังเล่าเรื่องราวของคุณอยู่นั้น ให้พยายามสร้างความสงสัย แล้วก็สร้างความตึงเครียดทางอารมณ์ไปด้วยนะครับ ลองใช้ความขัดแย้ง ความท้าทาย หรืออุปสรรคต่างๆ เพื่อให้ผู้ฟังเขามีส่วนร่วม แล้วก็อยากจะรู้ว่าเรื่องราวของเรามันจะดำเนินต่อไปอย่างไร อันนี้มันเป็นหัวใจของเรื่องเล่าส่วนใหญ่เลยนะครับ ที่เรียกว่าความขัดแย้งหรือความท้าทาย ในโครงสร้างการเล่าเรื่องแบบคลาสสิกอย่างพีระมิดของไฟรทักเนี่ย ช่วงนี้ก็คือช่วงของการดำเนินเรื่องที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองครับ เราต้องทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างเป็นเดิมพัน มีอะไรที่ตัวละครต้องพยายามเอาชนะให้ได้ ตัวอย่างเช่น พวกเราลองผิดลองถูกกันอยู่หลายครั้งมากครับ แต่ก็ยังไม่เจอทางออกสักที จนกระทั่งงบประมาณมันก็เริ่มจะร่อยหรอลงไปทุกทีกำลังใจของทีมก็เริ่มจะถดถอย บางคนถึงกับเริ่มมองหางานใหม่ ผมเองก็เริ่มจะคิดแล้วนะครับว่า หรือเราควรจะหยุดแค่นี้ดี มันจะมีทางออกจริง ๆ เหรอ เห็นไหมครับ ว่ามันเห็นภาพและรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดมากกว่ากันเยอะเลย แล้วก็อย่าลืมแนะนำตัวละครและกำหนดฉากให้มันชัดเจนด้วยนะครับ การมีตัวละครที่ผู้ฟังเขารู้สึกเชื่อมโยงได้ หรืออย่างน้อยก็เข้าใจได้ และฉากที่มันเห็นภาพจะทำให้เรื่องราวของคุณมันน่าติดตามมากขึ้นเยอะเลยครับ ตัวละครไม่จำเป็นต้องเป็นคนเสมอไปนะครับ อาจจะเป็นทีม เป็นบริษัท หรือแม้แต่เป็นผลิตภัณฑ์ก็ได้ แต่การใส่ความเป็นมนุษย์เข้าไปมันจะช่วยได้มากครับ ฉากก็ไม่ใช่แค่สถานที่นะครับ แต่ยังรวมถึงช่วงเวลา บรรยากาศ หรือบริบททางสังคมในตอนนั้นด้วย ตัวอย่างเช่น ในทีมของเราตอนนั้นนะครับ มีน้องคนหนึ่งชื่อ A ครับ เป็นเด็กจบใหม่ ไฟแรงมาก แต่ก็ยังขาดประสบการณ์อยู่บ้าง และมักจะตั้งคำถามที่บางทีก็ทำให้พวกเราต้องกลับมาคิดทบทวนอะไรใหม่ ๆ เสมอ หรือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่โรงงานของเราที่ต่างจังหวัดครับ เป็นโรงงานที่ค่อนข้างเก่าแก่ และก็อยู่คู่กับชุมชนแถวนั้นมานานมากแล้ว ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทุกคนต่างก็กังวลเรื่องอนาคตของตัวเอง และสุดท้ายเลยครับ ก็คือการนำเสนอบทสรุปหรือการคลี่คลายที่น่าพอใจ ซึ่งมันจะช่วยเสริมสร้างข้อความสำคัญของคุณให้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ บทสรุปเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องสวยหรูหรือจบแบบ happy ending เสมอไปนะครับ บางครั้งบทสรุปที่มันแสดงให้เห็นถึงการเรียนรู้จากความผิดพลาด หรือการยอมรับความจริงบางอย่าง มันก็ทรงพลังได้เช่นกันครับ สิ่งสำคัญคือมันต้องตอบโจทย์ข้อความสำคัญที่เราตั้งไว้ตอนแรก และทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าการเดินทางผ่านเรื่องราวของเรามันมีความหมายครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าจะให้ต่อจากตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่กำลังจะยอมแพ้ แต่แล้ว A น้องคนเดิมที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้ คนที่มักจะตั้งคำถามแปลกๆ ก็เดินเข้ามาพร้อมกับไอเดียหนึ่งที่พวกเรามองข้ามไปครับ มันเป็นไอเดียที่ดูเรียบง่ายมาก และตอนแรกพวกเราก็ยังไม่แน่ใจ แต่เมื่อลองทำดูมันก็กลายเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราสามารถแก้ปัญหานั้นได้สำเร็จครับ และนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในวันนั้นว่า บางครั้งคำตอบที่ดีที่สุด มันก็มาจากคนที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะครับ และการที่เราไม่ยอมแพ้จนถึงวินาทีสุดท้าย รวมถึงการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างเนี่ยมันสำคัญแค่ไหน แล้วเรื่องราวแบบไหนบ้างล่ะครับ ที่ผู้นำสามารถนำมาใช้ได้ จริง ๆ แล้วมันมีหลายประเภทเลยนะครับ เช่น เรื่องราวเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ ที่จะช่วยวาดภาพอนาคตที่มันน่าตื่นเต้น ให้ทีมของเราได้เห็นแล้วอยากจะมุ่งไปสู่จุดนั้นด้วยกัน ตัวอย่างเช่น การเล่าว่าในอีก 5 ปีข้างหน้า บริษัทของเราจะเป็นผู้นำในตลาดได้อย่างไร ด้วยนวัตกรรมที่เรากำลังจะสร้างขึ้น หรือเรื่องราวเกี่ยวกับค่านิยม ที่จะแสดงให้เห็นว่าหลักการสำคัญขององค์กรของเราเนี่ยมันถูกนำมาใช้ในการทำงานยังไง ไม่ใช่แค่คำสวยหรูที่ติดอยู่บนผนัง ตัวอย่างเช่น การเล่าเรื่องพนักงานคนหนึ่งที่แสดงความซื่อสัตย์อย่างน่าชื่นชม หรือเรื่องราวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง ที่จะช่วยให้คนในทีมเข้าใจ และพร้อมที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งมักจะเป็นเรื่องที่ท้าทายเสมอ ตัวอย่างเช่น การแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวว่าคุณเคยผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาได้อย่างไร หรือเรื่องราวเกี่ยวกับความล้มเหลว อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันแสดงถึงความเปราะบางและความเป็นมนุษย์ของเรา และมันจะมาแชร์บทเรียนสำคัญสำคัญที่เราได้เรียนรู้ทำให้คนอื่นไม่ต้องไปทำผิดซ้ำรอยเดิม ตัวอย่างเช่น ความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของผมในการบริหารทีม และสิ่งที่มันสอนผมก็คือ หรือแม้แต่เรื่องราวเกี่ยวกับความสำเร็จที่จะช่วยเฉลิมฉลองความสำเร็จ สร้างขวัญและกำลังใจ แล้วก็ตอกย้ำว่าพฤติกรรมแบบไหนที่นำไปสู่ความสำเร็จนั้นครับ ผมมีเคล็ดลับเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับสำหรับการเป็นนักเล่าเรื่องที่ยอดเยี่ยม อย่างแรกเลยก็คือ พยายามเป็นตัวของตัวเองและก็จริงใจเข้าไว้ครับ เรื่องราวที่มันมาจากประสบการณ์จริง และความรู้สึกที่แท้จริงของคุณเนี่ย มันมักจะทรงพลังที่สุดเสมอ คนฟังเขาสัมผัสได้ครับ ว่าเรื่องไหนจริงเรื่องไหนแต่ง แล้วก็ต้องรู้จักผู้ฟังของคุณด้วย พยายามปรับเรื่องราว และก็วิธีการเล่าให้มันเหมาะสมกับผู้ฟังแต่ละกลุ่มนะครับ เรื่องเดียวกันอาจจะต้องเล่าคนละแบบให้กับผู้บริหารฟัง กับเล่าให้พนักงานระดับปฏิบัติการฟัง แล้วก็ต้องฝึกฝนการถ่ายทอดด้วย ทั้งจังหวะการพูดน้ำเสียง การใช้สายตาและก็ภาษากายของเราเนี่ย มันมีผลต่อการรับรู้ของผู้ฟังมากๆเลยนะครับ ลองซ้อมดูก่อนก็ดีครับ แล้วก็พยายามเล่าให้มันกระชับ แล้วก็ตรงประเด็น อย่าให้เรื่องราวมันยืดเยื้อจนผู้ฟังเขาเบื่อนะครับ และสุดท้ายถ้ามันเข้ากับเรื่องแล้วก็ผู้ฟังของเรา ก็ลองใช้มุกตลกอย่างเหมาะสมดูบ้างก็ได้นะครับ มันจะช่วยสร้างบรรยากาศที่ดี แล้วก็ทำให้เรื่องราวมันน่าจดจำได้มากขึ้นเยอะเลยครับ มีแนวคิดที่น่าสนใจจากปรมาจารย์ด้านปรมัตถวิทยาอย่างโจเซฟ แคมเบลนะครับ ท่านได้พูดถึงโครงสร้างเรื่องเล่าสากลที่เรียกว่าการเดินทางของวีรบุรุษ ซึ่งมันเป็นโครงสร้างที่เราจะพบได้บ่อยมากๆ ในตำนานและก็เรื่องราวต่างๆ ทั่วโลกเลยนะครับ ตั้งแต่มหากาพย์โบราณ ไปจนถึงภาพยนตร์ฮอลลีวูดในปัจจุบัน ผู้นำก็สามารถนำโครงสร้างนี้มาปรับใช้ในการเล่าเรื่องของตัวเองหรือขององค์กรได้เช่นกันครับ โดยอาจจะมองว่าองค์กรหรือทีมเป็นวีรบุรุษที่ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทาย ได้รับความช่วยเหลือจากใครบางคน ซึ่งอาจจะเป็นตัวผู้นำเองในฐานะผู้ชี้แนะ ผ่านการทดสอบต่างๆ และในที่สุดก็เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือได้รับความรางวัล ซึ่งก็คือบทเรียนหรือความสำเร็จนั่นเองครับ หรือถ้าท่านใดสนใจอยากจะศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับพลังของการเล่าเรื่องในเชิงธุรกิจ ลองหาหนังสือของพอล สมิธที่ชื่อว่า Lead with a Story หรือหนังสือของ Annette Simmons ที่ชื่อว่า The Story Factor มาอ่านดูก็ได้ครับ มีเทคนิคและตัวอย่างดีๆ เยอะแยะเลยครับ
จำไว้นะครับว่า เรื่องราวที่ดีที่สุดคือเรื่องราวที่เป็นของแท้และเข้าถึงได้ การที่เรากล้าที่จะแบ่งปันประสบการณ์ส่วนตัว หรือแม้แต่ความเปราะบางของเราเองบ้างในบางครั้ง มันจะช่วยให้เราสามารถเชื่อมต่อกับผู้ฟัง ในระดับที่มันลึกซึ้งยิ่งขึ้นได้จริง ๆ ครับ เอาละครับท่านผู้ฟัง นั่นก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดสำหรับศิลปะแห่งการเล่าเรื่องในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะเห็นถึงพลังของมัน และได้ไอเดียดีๆ ไปลองปรับใช้ในการสื่อสารของท่านนะครับ ใน episode หน้าของ Leadership and HR Insights กับซีรีส์เคล็ดลับสื่อสารอย่างไรให้เป็นผู้นำของเรานะครับ เราจะมาเจาะลึกกันต่อในอีกหนึ่งทักษะที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือการให้ข้อเสนอแนะอย่างมีประสิทธิภาพ อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ